อยากรู้ไหมคะ ถ้าเราดื่มเบียร์บ่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเรา หลายคนเชื่อกันว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้มข้นเท่านั้นที่อันตรายต่อสุขภาพ และคิดว่าเบียร์เป็นเพียงเครื่องดื่มอ่อนๆ ที่ไม่มีผลเสียอะไรต่อร่างกาย แต่รู้หรือไม่ว่านี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้เมื่อคุณดื่มเบียร์ หลังจาก 20 นาทีแรก คุณอาจมึนหัวเล็กน้อย รู้สึกอารมณ์ดี มองโลกเป็นสีชมพู ผ่านไปประมาณ 1-1 ชั่วโมงครึ่ง คุณจะรู้สึกกระหายน้ำ ปัสสาวะบ่อย และเริ่มง่วงนอน หลังจากนั้น 12-24 ชั่วโมง คุณจะรู้สึกแห้ง เริ่มมีอาการปวดหัว เวียนหัว กระหายน้ำ และใจสั่น หลังจากดื่มเบียร์ทุกวัน กระเพาะอาหารจะเกิดความผิดปกติของเยื่อเมือก และการหลั่งของน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหาร ท้องผูก อารมณ์ไม่ดี รู้สึกหน่วงๆในกระเพาะ ตับ ระบบทำลายของเสียของตับมีปัญหา ทำให้ตับเกิดการอักเสบ นานวันเข้าจะนำไปสู่โรคตับแข็งได้ ไต ระบบการขับถ่ายของเหลวและสารละลายของเหลวในร่างกาย จะเริ่มทำงานผิดปกติ ทำให้แข้งขาอ่อนแรง นอนไม่หลับ ภูมิต้านทานต่ำ มีอาการของโรคไต หัวใจ ระบบเส้นเลือดหัวใจผิดปกติ มีไขมันเกาะเส้นเลือดหัวใจ ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ความดันสูง โรคหลอดเลือดหัวใจและสมองตามมา ต่อมไร้ท่อ ระบบต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติ หากเป็นหนุ่มๆ การผลิตฮอร์โมนเพศชายจะชะงัก ทำให้เกิดการบวมเบียร์ มีไขมันสะสมเป็นพุงพุ้ย ส่วนสาวๆ จะพบความผิดปกติของรังไข่และซีสต์ในรังไข่ มดลูกอักเสบและเป็นหมันได้ค่ะ ผลลัพธ์น่ากลัวอยู่ค่ะ ควรดื่มแค่พอประมาณ หรือดื่มแค่บางครั้งบางคราว มาถึงตรงนี้ใครฟังอยู่แล้วเปรี้ยวปากอยากดื่มขึ้นมาเลย คอมเมนต์มาแชร์กันบ้างนะคะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่อย ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของตับ และอาจนำไปสู่โรคตับอักเสบและตับแข็งได้ ในทางการแพทย์จีน การดูแลตับถือเป็นพื้นฐานในการดูแลสุขภาพ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟูปรับสมดุลตับ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 800 ปี มีทะเบียนยาในไทยมา 18 ปี รักสุขภาพ ใส่ใจดูแลตับ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399